ผ่อน ห้าพัน กว่ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะสำหรับ MGZS คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น วันนี้ทีอาร์คาร์จัดให้เลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลย ตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้ สเกิร์ตแบบรอบคันกระจกมองข้ามพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว และภายในของเขามาดูกันค่ะว่ารถเข้าใหม่สภาพภายในจะเป็นยังไง ภายในของเขานะคะ ตัดมาด้วยสีน้ำตาลค่ะ และสีดำแบบนี้นะคะพวงมาลัยแบบ multifunction ระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีให้ครบถ้วนเลย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ rack หลังคาเขามีให้ด้านบนด้วย ส่วนเบาะแถวหลังนะคะ กว้างนั่งสบายแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้พับเบาะปุ๊บเนี่ยได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้แบบกว้างมากๆเลย ด้านท้ายสวยงามแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟท้ายที่ดูเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยพร้อมกับท่อคู่ วันนี้นะคะทีอาร์คาร์จัดให้สุดพิเศษเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆกับ MGZS ปี สองพันยี่สิบ กับราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อนที่ ห้าพัน กว่าบาท เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาร์เสรีไทย หรือสนใจรุ่นนี้ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ